ครัวป่า กลุ่มของควาญโพและควาญมิ่ง ออกเดินทางไปทำงานกันตั้งแต่เช้าตรู่ ควาญโพขี่พลายมะปิน มีภูผาและน้ำใสนั่งบนกูบข้างหลัง ตามด้วยใบโบก ใบบัว พร้อมทั้งพังโคนซึ่งมีหน้าที่ขนของใช้ต่างๆ ส่วนพลายทะแนะ พลายมะค่า และพลายขอนเดินตามหลัง ขบวนช้างยิ่งเดินเข้าป่าลึก ต้นไม้ยิ่งสูงใหญ่ มีใบแผ่กว้าง แทบมองไม่เห็นท้องฟ้า ทั่วทั้งป่าได้ยินแต่เสียงจักจั่น กระดึง และกระพวน เมื่อเดินผ่านป่าโปร่งก็เห็นนกนานาชนิดและผีเสื้อสวยๆ มะปิน เป็นภาษาถิ่นเหนือ หมายถึงมะตูม โยกเยกเอย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ หมาหางงอกอดคอโยกเยก ภูผาและน้ำใสร้องเล่นกันเสียงดังลั่นป่า เด็กทั้งสองมองหน้ากันแล้วร้องพร้อมกันใหม่ว่า ช้างหางงอ กอดคอโยกเยก ก็ช้างมันเดินโยกเยกจริงนี่นา ทั้งสองคนร้องเล่นกันจนหิว จึงหยิบห่อข้าวที่แม่เตรียมมาให้ พอเปิดห่อข้าวออก เพื่อนรักเพื่อนเล่นทั้งสองคนหัวเราะจนตัวงอ เพราะข้าวในห่อใบตองมีเนื้อเค็มกับน้ำพริกมะขามเหมือนกันราวกับนัด บ่ายมากแล้ว ควาญโพสั่งหยุดพักใกล้บึงใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยกันเอาของใช้ลงจากหลังพังโคน เตรียมที่พักและอาหารเย็น เด็กๆช่วยกันเก็บกิ่งไม้แห้งมากองไว้ ส่วนช้างตัวใหญ่พาช้างตัวเล็กไปกินใบไผ่ พ่อของภูผาบอกว่าจะหุงข้าวป่าให้กิน เด็กๆงง ถามว่าข้าวป่ากับข้าวบ้านต่างกันตรงไหน ต่างกันสิ ตรงที่ข้าวป่าใช้กระบอกไม้ไผ่แทนหม้อข้าว แล้วนำไปเผาไฟเหมือนเผาข้าวหลาม พ่อบอก พ่อของน้ำใสบอกว่าจะทำปลาอบดินให้กิน เด็กๆก็งงอีก จะกินปลาไม่ใช่กินดิน พ่อจับปลาในบึงได้หลายตัว ล้างทำความสะอาด เสียบไม้เอาดินเหนียวพอกตัวปลาให้หนาจนมิดทั้งตัว แล้วเอาไปย่างไฟให้สุก ควาญช้างคนอื่นๆ ต่างก็ช่วยกัน บางคนไปเก็บใบตองตึงมาทำกระทงใช้แทนจานข้าว บางคนไปเก็บพริก มะเขือที่พวกชาวป่าโยนเมล็ดทิ้งไว้ แล้วพืชพวกนี้ก็ขึ้นเองตามธรรมชาติ บางคนไปเก็บผักป่า เห็ด มาห่อใบตองตึง แล้วหมกใต้กองขี้เถ้า อาหารสุกแล้ว ข้าวจากกระบอกไม้ไผ่ส่งกลิ่นหอม ปลาที่ย่างจนดินแห้ง พอแกะดินออกเห็นเนื้อปลาสีขาวมีควันขึ้น ผักที่หมกขี้เถ้าไว้ดูแปลกแต่น่ากิน พริก มะเขือล้างสะอาด กินกับน้ำพริกที่เตรียมมาจากบ้าน อร่อยเหลือเกิน เปิบข้าวด้วยมือ ข้าวร้อนๆ จากกระทงใบตองตึง พร้อมอาหารจากครัวป่า